ก็สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านที่ รับชมนะครับเลขเด็ดแอดต่อ ใน ขณะนี้นะครับ ก็ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็น สูตรนะครับคำนวณ2ตัวล่างนะครับ เอามาให้ FC ได้รับชมพิจารณาเป็นแนวทางกันนะครับกับสูตร2ตัวล่าง ตัวตรงนะครับ ได้2คู่ เป็น สูตร ระยะสั้นนะครับ เอามาให้ทุกท่านพิจารณากันในงวด 16 ตุลาคม 2567 ก่อนอื่นนะครับขอฝากคำเตือนไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับทุกท่าน เดี๋ยวมาดูคำเตือนกันนะครับ คำเตือนนะครับเป็นเพียงการคำนวณย้อนหลังนะ จากสถิติผลออกรางวัลเท่านั้นนะครับ ก็มีทั้งเข้าและหลุดได้นะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะก็ขอบคุณที่ติดตามรับชม นะครับ สำหรับนะครับ FC ที่อยากจะเข้ากลุ่มนะครับ อยากจะเข้ากลุ่มบ้านแนวทางนะครับ ID Line นะครับพิมพ์ S นำหน้า 309 PKGOE นะครับ หรือไปสอบถามพูดคุยได้นะครับ ID Line เนาะ @ต่อ to.numbr 1890นะครับมีปัญหาข้อสงสัยก็แอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับ มาดูในส่วนของสูตร2ตัวล่างสูตรนี้นะครับ สูตร2ตัวล่างสูตรนี้ ภาพจะไม่ค่อยชัด มาดูกันนะครับ งวดแรก นะครับ หลัก10ได้4หลักหน่วยได้9กับ6นะครับ จับชุดคู่ได้นะครับ49 46นะครับ ผลรางวัลที่ได้นะครับก็คือ46นะครับ เป็นงวดแรก นะครับ มาดูในงวดที่2นะครับ งวดแรกผ่านไปได้46นะครับ มาดูในงวดที่2นะครับ หลัก10ได้2หลักหน่วยได้8กับ5นะครับจับชุดคู่เป็นนะครับ28 25นะครับ ผลรางวัลที่ได้นะครับ28กับชุดนี้ เป็น งวดที่2นะครับ เป็นงวดที่2มาดูในงวดที่3นะครับ งวดที่3นะครับ หลัก10นะครับคำนวณได้9หลักหน่วยคำนวณได้4และ1จับชุดคู่ได้2คู่เหมือนเดิมครับ ก็จะมี94 91นะครับ มาดูผลรางวัลที่ได้นะครับ94โอ้ วงไม่กลมนะครับ วงไม่ค่อยกลมเลย เป็นงวดที่3นะครับเป็นงวดที่3มาดูในงวดที่4นะครับงวดที่4หลัก10 3หลักหน่วย7กับ4นะครับจับคู่เป็น37 34นะครับเช็คผลรางวัลที่ได้นะครับ37นะครับเป็นงวดที่4สูตรนี้ก็ จะเป็นนะครับสูตรใหม่นะ นะครับเป็นสูตรใหม่ ก็ พิจารณาด้วยกันนะครับพิจารณาด้วยกันแล้วกันนะครับ มาดูในส่วนของสถิติงวดสุดท้ายวันที่ 16ไม่ใช่ที่ 16 สิ1 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ2567เนาะ หลัก10นะครับได้5หลักหน่วยได้2กับ9นะครับจับชุดคู่ได้2คู่ด้วยกันนะครับก็จะมีในส่วนของ52และ59นะ ผลรางวัลที่ได้ครับ5 9 8ก็จะเข้ามาในชุดนี้ส่ง ตัวตรงๆนะครับ2ตัวล่างนะครับ59เป็นงวดที่5นะครับเป็นงวดที่5ใครจะนำไปใช้ก็พิจารณานะครับนะ ก็ ขอชี้แจงสักนิดนะครับสำหรับ FC ที่ เข้ามารับชมใหม่นะครับก็ฝากนะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดข้อมูลนะครับแนวทาง ที่แอดลงให้นะครับทุกอย่างนะฮะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของสูตรวิธีคิดวิธีคำนวณนะครับอยู่ตรงนี้ นะสูตรสองตัวล่างตรงๆนะครับ ก็จะใช้นะครับ จะใช้ สูตรที่1นะครับจะใช้ นะครับ หลักแสน2ครั้งนะครับหลักหมื่น1ครั้ง หลักหน่วยไม่ใช่หลักหน่วยสิแสนหนึ่งแสน2ครั้งหมื่น1ครั้งหลักพัน2ครั้ง ร้อยบน1ครั้งแล้วก็หลักหน่วยล่าง1ครั้งแล้วก็บวก4คงที่นะครับ ในส่วนของสูตรที่2นะครับสูตรหลักหน่วย2ตัวนะครับ ก็จะใช้หลักแสน1ครั้งนะครับหลักพัน1ครั้งหลัก ร้อยนะครับ1ครั้งหลักสิบ1ครั้งแล้วก็หลักหน่วยนะครับล่างนะครับ2ครั้งแล้วบวก4คงที่เราจะมาบวก7มาดูอย่างในงวดแรก สูตรสถิติสูตรหลักสิบล่างตัวเดียวนะครับ7บวก7เป็น14นะครับ8บวก8เป็น16นะครับ16บวก14นะครับ16บวก14เป็น30นะครับ30ไปบวก1ได้31 31ไปบวก6เป็น37นะครับ37ไปบวก9นะครับ37บวก9เป็น46นะครับ46บวก4คงที่ได้50ครับ50ให้เอาแต่เลข0นะครับเอาแต่หลักหน่วยนะครับมาตั้ง นะครับ ในส่วนของสูตรหลักหน่วยนะครับ บวกตัวเยอะไว้ก่อนนะครับ8บวก8เป็น16นะครับ9บวก9เป็น18 8ไปบวก6นะครับ8บวก6เป็น14นะครับนะอันนี้เป็น8อันนี้เป็น6เอาแต่ตัวหลักหน่วยมาตั้งนะ8เอา6ไปบวก8เป็น14นะครับ14กลับมาบวก7 8บวก6เป็น14 14บวก7นะครับ14บวก7เป็น21 21ไปบวก6เป็น27 27บวก6เป็น33นะครับ33ไปบวก4เป็น37บวก4บวก7คงที่ได้4ครับ ดังนั้นสูตรหลักหน่วยเราได้7และ4นะครับอันนี้กลับไปหน้าแรกนะครับ กลับมาหน้าแรกนะครับดังนั้น ในสูตรนี้นะครับก็จะได้ หลัก10ตัวล่างได้0หลักหน่วยได้7และ4จับชุดคู่เป็น0 7 0 4ก็ รอผลนะครับ ใครชอบก็แคปหน้าจอไว้ฝากพี่นาเป็นแนวทางนะครับสำหรับสูตรนี้ สูตร2ตัวล่างนะครับนะ ให้ทุกท่านพิจารณาเป็นแนวทาง สำหรับในคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ทุกท่านสวัสดีครับ